สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้ผมได้รีวิว power bank จาก Remax ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์แบบครบเครื่อง สอง พอร์ต USB-A และ USB-C มีขาปลั๊กแบบพับ มีสายชาร์จ Lightning และ USB-C ในตัว ไม่ต้องหาสายเพิ่ม จัดเต็ม คุณภาพคุ้มราคาสุดๆครับ ล่าสุด Remax เปิดตัว power bank รุ่นอัปเดต รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับคุณสมบัติสำคัญสุดๆสำหรับทุกวันนี้ครับ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เพื่อนๆหลายคนเรียกร้องกันไปในรุ่นก่อนหน้าว่า ถ้ามีจะเจ๋งสุดๆ ซึ่งตอนนี้มาแล้วครับ กับการรองรับการชาร์จแบบไร้สายที่รอคอยทำให้ Remax รุ่นนี้เป็น power bank ที่จัดเต็มครบเครื่องที่สุดแล้วในตอนนี้ครับ เราไปดูที่ตัวกล่องกันครับ ยังคงสไตล์รุ่นแรกแต่มีขนาดที่บางกว่าเล็กกว่า บนกล่องมีข้อมูลแน่นมากครับ ในแบบที่ไม่ค่อยได้เห็นใน power bank ยี่ห้ออื่นๆครับ จุดสังเกตที่สำคัญว่าต่างจากรุ่นแรกคือ รูปตัว power bank ตรงโลโก้ Remax แสดงอุปกรณ์มีสัญลักษณ์รูปการชาร์จแบบไร้สาย ให้เห็นกันชัดๆครับ พร้อมไอคอนและข้อความ Wireless Charging บอกให้ทราบด้วยครับ เมื่อลองเทียบกับกล่องของรุ่นแรกจะเห็นว่าตำแหน่งของโลโก้และรูปแบบโลโก้บนตัว power bank จะต่างกันครับ และตรงป้าย Wireless Charging ในรุ่นแรกจะเป็น ห้าสิบห้าจุดห้า วัตต์แทนครับ โดยสำหรับรุ่นใหม่นี้จะมีชื่อรุ่นเป็น อาร์ พี พี หนึ่งสี่ห้า แต่รุ่นแรกจะเป็น อาร์ พี พี สองศูนย์ ครับ และเมื่อเทียบขนาดตัวกล่องจะเห็นว่ากล่องของรุ่นใหม่บางลง รักโลกเหมือน Apple ครับ แต่อุปกรณ์ข้างในไม่ได้ตัดอะไรออกไปนะครับ ยังคงมี power bank ชิ้นเดียวเหมือนเดิมครับ สำหรับ power bank รุ่นนี้มีสีต่างจากรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกจะมีสองสีคือสีดำกับสีขาว แต่สำหรับรุ่นใหม่ล่าสุดนี้จะมีสองสีคือสีเขียวเข้มกับสีน้ำเงินครับ ซึ่งผมเลือกสีเขียวเข้มมานะครับ สำหรับ power bank ในรุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับความจุถึง หมื่น มิลลิแอมป์พกขึ้นเครื่องบินได้สบายๆครับ พร้อมกับปุ่มเปิดปิด และหน้าจอแสดงข้อมูลระดับพลังงานแบบดิจิตอล รองรับการชาร์จไว ชาร์จด่วน Quick Charge สามจุดศูนย์ และ Power Delivery สิบแปด วัตต์ครับ ตัวอุปกรณ์ดีไซน์มาได้ดีเลยครับ มาพร้อมกับขาปลั๊กแบบพับได้ จ่ายพลังงานได้ถึง ห้า ช่องทางเลยครับ และชาร์จไฟเข้าได้ถึง สอง ช่องทาง ชาร์จอุปกรณ์ต่างๆได้พร้อมกันด้วยครับ ที่เจ๋งมากๆ คือมาพร้อมกับสาย Lightning และสาย ยู เอส บี ซี ในตัว ถอดสายมาพร้อมชาร์จได้เลยครับ ไม่ต้องพกพาสายให้ยุ่งยาก หรือจะชาร์จแบบไร้สายก็ทำได้แล้วแบบสบายๆ วางปุ๊บ ชาร์จปั๊บ รองรับทั้ง iPhone หูฟังไร้สาย AirPods AirPods Pro และสมาร์ทโฟน Android ทุกรุ่น ที่รองรับการชาร์จในมาตรฐานชี่ครับ และยังสามารถเปิดขาตั้งสำหรับใช้ power bank เป็นขาตั้งโทรศัพท์ได้อีกด้วยครับ การออกแบบดีไซน์ตัวเครื่องและการใช้งานทำมาดี น่าทึ่งมากๆ จัดเต็มครบสุดๆในเครื่องเดียวเลยครับ เมื่อพลิกดูด้านหลังกล่อง ข้อมูลสเปคต่างๆ จัดเต็มมาเลยครับ โดยเฉพาะการป้องกันกระแสไฟฟ้าเกิน การป้องกันการชาร์จเกิน การป้องกันกระแสไฟฟ้าลัดวงจร ป้องกันอุณหภูมิสูงเกิน ป้องกันแรงดันไฟฟ้าเกิน ป้องกันแบตเตอรี่ ป้องกันไฟช็อต เรียกว่าป้องกันกันครบเลยทีเดียวครับ ฟีเจอร์ครบครันแบบนี้ผมซื้อมาในราคาเพียง หกร้อย กว่าบาทเท่านั้นครับ ใช้คูปองส่งฟรีด้วย ใครมีคอยใช้ลดได้อีกต่างหากครับ ราคานี้คุณภาพนี้คุ้มสุดๆ เราไปแกะกล่องแล้วไปดูข้างในกันเลยครับ ภายในกล่องจะมีตัว power bank และแผ่นพับแนะนำการใช้งานคร่าวๆ ซึ่งมีทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษครับ สำหรับ power bank รุ่นนี้มีรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ ความกว้างและความยาวอยู่ที่ สามจุดสอง นิ้ว และมีความหนา หนึ่งจุดสอง นิ้ว อาจจะดูเหมือนว่าหนาเกินไปหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้หนาเกินไปนะครับ เพราะความหนาจะต้องให้พอดีกับขาปลั๊กที่พับเก็บได้นั่นเองครับ สำหรับน้ำหนักของตัว power bank ชั่งเมื่อเช้าอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด กรัมครับ เบากว่ารุ่นแรกที่หนัก สามร้อยสิบสี่ กรัมอยู่ ห้าสิบสาม กรัม เพราะความจุแบตเตอรี่น้อยกว่า แต่ก็ได้มาเรื่องคุณสมบัติการชาร์จแบบไร้สายนั่นเองครับ เราไปดูที่ส่วนประกอบแต่ละส่วนกันเลยครับ ด้านหน้าจะมีสกรีนยี่ห้อ Remax ให้ทราบ พร้อมสัญลักษณ์การชาร์จแบบไร้สาย ซึ่งตำแหน่งนี้เพื่อนๆสามารถวางเครื่องเพื่อทำการชาร์จแบบไร้สายได้ง่ายๆทันทีเลยครับ เมื่อพลิกขึ้นมาจะเป็นข้อมูลสรุปสเปคของตัวอุปกรณ์ ข้อมูลแน่นมากๆครับ ถัดมาทางซ้ายคือส่วนของขาปลั๊กสำหรับชาร์จตัว power bank เอง และขานี้พับเก็บได้ สามารถดันออกมาเพื่อชาร์จได้ทันที ไม่ต้องพกพาสายชาร์จแยกต่างหากให้ยุ่งยากครับ โดยการทำงานของ power bank รุ่นนี้ สามารถชาร์จอุปกรณ์ต่างๆได้ทันที หรือดันขาปลั๊กออกมาแล้วเสียบชาร์จตัว power bank กับอุปกรณ์ต่างๆ ทำหน้าที่เป็นเหมือนอะแดปเตอร์ไปพร้อมๆกันได้อีกด้วยครับ สะดวกและคล่องตัวในการใช้งานมากๆ เราไปต่อกันที่ด้านข้างครับ จะมีปุ่ม power สำหรับเปิดและปิดการทำงานของ power bank สะดวกใช้เตรียมไว้ให้ด้วยครับ และปุ่มนี้ยังใช้ในการเปิดดูสถานะแบตเตอรี่ใน power bank ได้อีกด้วย การกดหนึ่งครั้งจะเป็นการเปิดหน้าจอ แอล ซี ดี แสดงระดับพลังงานในตัว power bank ให้ทราบครับ เมื่อชาร์จเต็มจะแสดงระดับพลังงานที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่อยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หน้าจอสามารถแสดงได้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ การกด สอง ครั้งจะเป็นการปิดการแสดงผล โดยในการใช้งานนั้นเวลาที่จะชาร์จแบบใช้สาย ไม่ต้องกดปุ่มเปิดก่อนนะครับ สามารถเสียบสายชาร์จได้ทันที โดยหน้าจอจะแสดงระดับพลังงานขึ้นมาโดยอัตโนมัติ แต่สำหรับการชาร์จแบบไร้สาย เพื่อนๆต้องกดปุ่มเปิดการทำงานของ power bank ขึ้นมาก่อนนะครับ ถึงจะชาร์จได้ครับ และในเวลาที่เราไม่ได้ใช้งาน power bank แล้วอยากรู้ว่าแบตเตอรี่ในเครื่องเหลือเท่าไหร่ ก็กดปุ่มเพื่อดูได้ครับ และในเวลาที่เราเสียบชาร์จตัว power bank เอง ตัวเลขระดับพลังงานก็จะแสดงขึ้นมาให้ทราบครับ ว่าชาร์จเต็มหรือยัง ปุ่ม power นี้ยังใช้ในการกดเพื่อปิดการชาร์จได้ง่ายๆอีกด้วยครับ เช่น ในระหว่างที่เราใช้ power bank ในการชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ถ้าต้องการหยุดการชาร์จชั่วคราว ก็สามารถกดปุ่ม power เพื่อหยุดการทำงานได้เลยครับ ถ้าต้องการชาร์จใหม่อีกครั้ง ให้กดปุ่ม power การชาร์จก็จะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งโดยอัตโนมัติครับ ถัดลงมาด้านล่างบริเวณปุ่มกด จะมีช่องสำหรับคล้องสายสำหรับคนที่ต้องการใช้ power bank เป็นพวงกุญแจ ผมพูดเล่นนะครับ เอาไว้คล้องสายเพื่อให้หยิบจับได้สะดวกยิ่งขึ้น เช่น เวลาที่เก็บ power bank เอาไว้ในกระเป๋า ก็สามารถใช้วิธีดึงสายขึ้นมาได้ง่ายๆนั่นเองครับ ถัดขึ้นไปด้านบนคือพอร์ต ยู เอส บี เอ พอร์ตสีส้มแบบนี้บอกให้รู้ว่านี่เป็นพอร์ต Quick Charge ชาร์จไว ชาร์จด่วนได้สูงสุดถึง สิบแปด วัตต์ครับ ถัดลงมาคือพอร์ต ยู เอส บี ซี แบบชาร์จไว Power Delivery ชาร์จด่วน สิบแปด วัตต์เช่นเดียวกันครับ ซึ่งพอร์ต ยู เอส บี ซี นี้เป็นแบบ ทู in วัน เลยนะครับ นั่นคือสามารถใช้ในการจ่ายพลังงาน ใช้ในการชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ และยังสามารถใช้ในการชาร์จตัว power bank ได้อีกด้วยครับ หรือใช้ขาปลั๊กแบบพับบนตัวเครื่อง เลือกใช้กันได้ตามสะดวกครับ แต่ความสะดวกน่าใช้ของ power bank รุ่นนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ เมื่อพลิกดูฝั่งตรงกันข้าม จะเห็นสาย Lightning และสาย Type C เตรียมไว้ให้พร้อมอีกด้วยครับ สามารถดึงสายออกมาแล้วชาร์จอุปกรณ์ต่างๆได้ สี่ เครื่องพร้อมกันได้สบายๆ มีพอร์ต ยู เอส บี เอ หนึ่ง พอร์ต พอร์ต Lightning หนึ่ง พอร์ต และพอร์ต ยู เอส บี ซี สอง พอร์ต จะชาร์จ iPhone iPad iPod Touch Apple Watch หูฟังไร้สาย AirPods หรือ AirPods Pro สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต Android อื่นๆ รวมถึงอุปกรณ์อื่นๆ ที่ชาร์จผ่าน ยู เอส บี สามารถชาร์จได้หมดครับ เช่น Nintendo Switch เป็นต้นครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ ด้านหลังยังมีขาตั้งแบบสไลด์ ให้เราดันออกมาแล้วใช้วางสมาร์ทโฟนสำหรับดูหนังฟังเพลง ได้สะดวกมากๆอีกด้วยครับ เรียกว่า power bank รุ่นนี้ออกแบบมาครบเครื่องจริงๆครับ เราไปดูตัวอย่างการวางเครื่องกันครับ ว่าวางแล้วจะเป็นยังไง วางแล้วสะดวกใช้แค่ไหน วิธีใช้ก็สุดง่ายครับ แค่เอาสมาร์ทโฟนจะเป็น iPhone หรือ Android มาวางบนฐานที่เราสไลด์ออกมา เพียงเท่านี้เราก็มีที่วางโทรศัพท์สำหรับดูหนัง ฟังเพลง ทำกิจกรรมต่างๆได้แล้วครับ และยังชาร์จไปพร้อมๆกันได้อีกด้วย สะดวกสุดๆเลยครับ เราไปดูการชาร์จและใช้งาน power bank รุ่นนี้กันครับ เริ่มกันที่การชาร์จตัว power bank เอง ซึ่งสามารถเลือกชาร์จได้ง่ายๆถึง สอง วิธี วิธีแรกคือการดันขาปลั๊กที่พับอยู่ขึ้นมา แล้วเสียบเข้าไปที่ปลั๊กไฟ จะเป็นปลั๊กพ่วงหรือปลั๊กตามผนัง เพื่อชาร์จได้ง่ายๆเลยครับ โดยในขณะที่ชาร์จนั้น หน้าจอจะแสดงตัวเลขระดับพลังงานปัจจุบัน ที่มีอยู่ใน power bank ให้ทราบด้วยครับ ซึ่งตัวเลขจะกระพริบให้ทราบว่าชาร์จอยู่ ทำให้ตรวจดูสถานะแบตเตอรี่ได้ง่ายกว่า power bank ที่ออกแบบมาเป็นจุดวงกลม สี่ จุด แต่ละจุดแทน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องมาเดาเอาครับ ว่าใกล้จะเต็มหรือยัง แต่แบบนี้เห็นตัวเลขได้ทันที รู้ได้เลยครับ สำหรับการชาร์จอีกวิธีเหมาะสำหรับในกรณีที่ปลั๊กไฟไม่ว่าง ไม่สะดวก ปลั๊กเต็ม แต่มีอะแดปเตอร์แบบหลายช่องเสียบอยู่ เราก็สามารถใช้ชาร์จ power bank ผ่านพอร์ต ยู เอส บี ซี ด้านหน้าได้เช่นเดียวกันครับ แค่เสียบสาย ยู เอส บี ซี ที่ต่อกับอะแดปเตอร์ แล้วมาเสียบกับตัว power bank ก็ชาร์จได้เลย โดยจะมีตัวเลขระดับพลังงานแสดงขึ้นมาให้ทราบเช่นเดียวกันครับ จากการชาร์จตัว power bank เราไปดูการชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ เช่น สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต เครื่องเล่นเกม อุปกรณ์ที่รองรับการชาร์จพลังงานผ่านพอร์ต ยู เอส บี กันครับ ในการใช้งานนั้น เพื่อนๆจะกดปุ่ม power เพื่อเปิดการทำงานของ power bank ก่อนก็ได้ หรือไม่กดก็ได้ครับ สามารถเสียบชาร์จได้เลย โดยการชาร์จจะเริ่มต้นขึ้นโดยอัตโนมัติ สะดวกชาร์จแบบไหน เพื่อนๆ สามารถเลือกใช้กันได้ตามสะดวกครับ สำหรับการชาร์จแบบไร้สายก็ทำได้ง่ายๆครับ ด้วยการกดปุ่มเปิดการทำงานของ power bank จากนั้นวาง iPhone Android หรือหูฟังไร้สาย AirPods AirPods Pro หรือหูฟังไร้สายรุ่นอื่นๆ ที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายในมาตรฐานชี่ครับ สามารถนำมาชาร์จแบบไร้สายกับ power bank Remax รุ่นนี้ได้สบายๆเลยครับ จะวางสมาร์ทโฟนในแนวตั้ง แนวนอน หรือแนวกลับหัว ก็สามารถชาร์จได้สบายๆครับ การทำงานของ power bank รุ่นนี้ รองรับการชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ สูงสุดพร้อมกันถึง สี่ อุปกรณ์เลยครับ โดยชาร์จผ่านพอร์ต ยู เอส บี เอ หนึ่ง พอร์ต พอร์ต Lightning หนึ่ง พอร์ต และพอร์ต ยู เอส บี ซี อีก สอง พอร์ตครับ โดยในส่วนของ Lightning หนึ่ง พอร์ต และ ยู เอส บี ซี หนึ่ง พอร์ต จะมีสายในตัว สามารถดึงออกมาเพื่อชาร์จได้ ไม่ต้องหาสายเพิ่มเติมให้ยุ่งยาก ไม่ต้องพกสายเพิ่มเติมให้วุ่นวาย ให้หนักขึ้นอีกด้วยครับ ไม่เพียงเท่านั้น ในขณะที่ชาร์จนี้ เรายังสามารถกางขาปลั๊กบนตัว power bank แล้วเสียบกับปลั๊กไฟ เพื่อใช้ในการชาร์จแบตเตอรี่ในตัว power bank เอง ไปพร้อมๆกับการใช้ตัว power bank เป็นอะแดปเตอร์ในการชาร์จอุปกรณ์อื่นๆไปด้วย สะดวกคล่องตัวสุดๆครับ ในส่วนของการชาร์จแบบไร้สายร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆ จากการทดสอบสามารถชาร์จอุปกรณ์ สอง ชิ้นได้พร้อมกันครับ นั่นคือแบบมีสายและไร้สายอย่างละหนึ่งเครื่องครับ เพื่อนๆที่ใช้งาน iPhone และ iPad สามารถชาร์จพร้อมกันได้สบายๆ สะดวกมากมายเลยครับ จากที่ทดสอบและใช้งานมาสักพัก power bank รุ่นนี้ครบเครื่องและคุ้มค่าสุดๆแล้วครับ ทั้งการใช้งานที่ทำได้อย่างสะดวกคล่องตัว ชาร์จอุปกรณ์ต่างๆได้ถึง สี่ อุปกรณ์พร้อมกัน มีสาย Lightning และ ยู เอส บี ซี ในตัว มีขาปลั๊กแบบพับได้ ใช้งานได้ทั้งเป็น power bank และ adapter พร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลตัวเลขระดับพลังงาน และแผ่นสไลด์วางเครื่องได้ด้วย ที่สำคัญรองรับการชาร์จแบบไร้สายสะดวกใช้สุดๆครับ พกขึ้นเครื่องบินได้ไม่มีปัญหา เพื่อนๆที่กำลังมองหา power bank คุณภาพดีในราคาสุดคุ้ม ห้ามพลาดเลยครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูลิงก์รายละเอียดร้านได้จากคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนขายไม่ได้รู้จักกับเจ้าของบริษัทนะครับ ซื้อเองใช้เองรีวิวเองครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ